เลขขึ้นอยู่ไส
ขึ้น สองบัตรบัตรเฮียน
โอ้เลข
ฮะ
มือสอง
03เป็น
มือสองเนี่ย
เลขขึ้นขาอีกแล้ว
บอกขึ้นนี่เห็นนี่เห็นเห็นเห็นสอง03
03เป็นเลขขึ้น
โอ้
แสดงว่า
เขียนได้ไหมเขียนได้ไหมเห็นไหม
เจ้าเดี๋ยวเห็น มันเรียกศูนย์มันเรียกสามนี่บ่
ก็03เลยเหรอ
โอ
โอ้เห็น 03เลย
้
ครับผมสวัสดี FC แฟนสองมาแห่งมวลซืนครับผมเนาะเอาวันนี้ แอดปินเดินทางมาตามแนวทางลาวขาดปัดครับผมเนาะเอาพี่น้อง เนาะ งวดนี้
เจ้าละเว้าละใบว่าไปเจ้าเว้า
เตรียมตัวครับผมเนาะรับโชคแท้ เพราะว่า ถือว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อสองวันจันทร์กับวันพุธที่ผ่านมา เนาะหลุดก็คือหลุดครับผมเนาะเอามือนี้มาติดตามให้วันพุธ ใครที่รอเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับผมเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ลาวขาดปัดครับผมสำหรับมือนี้ ที่มีตัวใด ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง รอติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับผม มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
ใครที่รอแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องลาวขาดปัดเด้อ มาแล้ว วันศุกร์นี่
วันศุกร์นี้จะแตกไหม
ขอแก้มือ
สวัสดีค่ะ
เสี้ยนเพิ่นว่าขอแก้มือพี่น้อง
ขอแก้มือ
ขอแก้มือ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ แต่ว่าสิเป็นตัวใด
อืม
ใครจะวิ่งตัวไหน
อืม
ก็รอติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะ ให้มาแล้ว
อ่า
คิด
ลาว ขาดปัดลาวพัฒนา
เขียนอยู่นี่แหละว่าหัน
อืม
คิดเขียนถิ่มเป๊ะคือเขา
อืม
<laughs>
กับพิจารณามึงเอาพี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าเป็นแนวทางเห็นบ่ถ้ามาก็มาตรง มือวันพุธหลุดถ้าหลุดแล้วกับบ่แน่พี่น้องนะเพราะว่ามันแตกมันหลายมือได้มาเอง
โอ้สามงวดสี่งวดซ้อน
เนาะสาม
เข้าตรงๆด้วย
คือเขาตรง
ใครที่รอวันศุกร์ด้วยพี่น้องเด้อคุยแก้มือ
อืม มา
เนาะเอาไปพิจารณาเบิ่ง
แล้ว
ไอ้มึงยิงซื้อขายเขากันเด้อ
อันนี้มาแล้วนะนี่อันนี้ของ
ไหมไหมไหม
ฮะ
FC มาแล้วนี่
ไหม
FC เพิ่น
FC ฝากมาไม่ยังมื้อเดียว
ส่งมาให้เด็กน้อย
ของสำรวยเด็กๆมาสั่นมาให้เด็กหญิงไหมมารับไปแกะเอานี่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเจ้า มาให้
ไอ้สาวเรา
ขอบพระคุณมาก
ว่าน
ไอ้สาวเราครับสาวเรา
ๆนี่นะคะพี่น้อง FC
ดีไหมดีครับพี่ สาวเราครับสาวเรา
เพิ่นส่งเงินยังบุพี่น้องแก้เอา
แกะเอาเพราะท่านได้แกะ
เนาะเพิ่นส่งมาแอดมินก็บ่ได้แก้เบิ่ง
เพิ่นว่าฝากมาให้นี่ละ
เอาพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆที่เพิ่นส่งมาให้
น้องๆเขาเลยละ จ้า
เนาะ
ค่ะเป็นน้ำใจ
น้ำใจกัน
แล้วก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องนะคะเพราะว่าให้เป็นแนวทางเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมามีโอกาสหลุด
ครับ
เด้อค่ะเด้อจะย้ำก่อน นะเดี๋ยวไปตามต่อแนวทางลาวขาดปัดวันศุกร์บ่มาเอง
วันศุกร์ครับผม
วันศุกร์ที่8กันยายน2566 ถิ่มเป๊ะลงมา
ขีดเขียนเขียนแหละพี่น้อง
เดี๋ยวตัววิ่งนี้แอดมินจะให้มันมีตัวเน้นอยู่พี่น้องถ้าจะเน้นตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นจะให้มาสองตัว
ครับผม
แต่ว่าทุกรอบเพิ่นก็เน้นให้อยู่ว่าตัวใด นะสิแตกบ่พี่น้องสำหรับวันศุกร์
เมื่อนั้นก็เอาไปเมื่อรถพี่น้องรูดรถเนาะเพราะว่าน้อยโตอยู่ เนาะ ผู้ใดที่ติดตามก็คือสิรู้จัก
ค่ะ
แนวทางของเพิ่น
แม่น
ถ้ามาเข้าตรงๆด้วย
มาก็มาอีหลีดิ
ถือว่าหลุดน้อยอยู่พี่น้องเนาะเข้า เป็นส่วนหลาย สำหรับทางช่องที่ทำข่าวมาเนาะพี่น้องเด้อ
เอาหาหางคือเก่าแล้วนับเบิ่งแล้วนี่2 4 6 6หาง6หาง5หาง ประมาณนี้พี่น้องบ่เกินนี้ นี่บ่ตัววิ่งเฮา
แปดเนาะกับหนึ่งเนี่ย
วิ่งหนึ่ง
ได้ยินบ่พี่น้อง1กับ8
วิ่งหนึ่งแล้วก็8
คุณของฝากพี่น้องเอาไปแก้ซ้ำมาซั่นว่า
<laughs>
ปาดมันนุ่มนอบักแกงนึง
ลูกหน่อไม้พี่น้อง
เอามาโซ่ได้เดี๋ยวนี้มันยังที่พี่น้องคุณ
เอาไปแกงกินซ้ำถือเลขว่าซั่นเด้อซ้ำถือลาวพัฒนา
ฝาก เอามาฝาก กินไปก่อน
เสียงทำไมไปก่อน
<laughs> กินหน่อไม้ไปก่อนว่าซั่นเด้อ
เอาได้เอาแปดร่างละ
8นักนักเอาใครชอบตัวเดียว8ตัวร่องคือหนึ่งพิจารณาเมืองเอาเลยพี่น้องบางที่มันก็ออกอยู่ตัวร่องจัก
โอ้ เด่น8
มันเป็นแนวทาง
ไม่แน่บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่าง
มากกันมากกัน
บางเทื่อมานำกันบานนี่
ฮะมากกันนี่ นี่บ่
บางวันมาด้วยกัน
เฮ้
มากกันนี่มากกันนี่มากกันนี่
อันนี้
เจ้าว่ามันมานำกันบ่
มากกัน มากกัน
โอ้
บางเทื่อมันก็มานำกันจังซั่นแหละพี่น้องสำหรับตัววิ่งเห็นบ่มันบ่แน่นอนเนาะ
แต่นี่บ่แต่ได้ขึ้นให้ได้03
เลขขึ้นอยู่ไส
ขึ้น สองบัตรบัตรเฮียน
โอ้เลข
ฮะ
สอง
03จนเลขเป็นเลขขึ้นขาอีกแล้ว
สองเนี่ย บ่ขึ้นนี่เห็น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 03
03เป็นเลขขึ้น
โอ้
แสดงว่า
เขียนได้ไหมเขียนได้ไหมเห็นไหม
เจ้าเดี๋ยวเห็น มันเรียกศูนย์มันเรียกสามนี่บ่
ก็03เลยเหรอ
โอ
โอ้เฮ็ด 03เลย
้
สองตัวไม่สามตัว
เอาแยกออกไปให้
เอาหาพุ่มให้เพิ่น
เพราะว่าแสดงว่าเลขของเพิ่นนี่มีห้าแล้วก็นี่เลขนี่ตั้งหาก
ธนาคาร สามมาสามตัวตัดตัดเอาเลยสามตัว
ให้ว่าอยู่
ตัดเอาเลย
เอามี13พี่น้อง
เอาเพิ่นจับคู่ให้ได้อพี่น้องสำหรับเลขสูตรเพิ่น เนาะ
13
โอ้
78 18 52
อ่า
แล้วก็8 82
อ่า
สำหรับ03นี่มันเป็นเด็ดเด็ดพี่น้องเอาปากกาสีนี่เป็น
บ่นี่เอา18 13กับ
03นี่
03เนี่ยสามตัวเนี่ย
03นี่มันเป็นตัวเลขเพิ่นเห็น
เพิ่นเห็นอยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านแต่ว่าตัวเด่นของเจ้าตัวใดเกาะ
อ่า
13 18
13 18นี่ตั้งหากเด้อพี่น้องเด้อ
อื ม
เอานี่03นี่เห็นอยู่หลังบ้าน กาแดงว่ามีเด้อพี่น้องมือนี่
อืม
เป็นปากกาสี
ลืมเสือ
เขียนไปทิมไปนะพร้อมพี่น้องเขียนไปทิมไปนะพร้อม
เออ เออ
เอาชุดสี่ตัวก็มีเหรอ
ที่ตัวมีสามตัวหาตาสามตัวตาเสือเลยสามตัวเลย
สี่ อ่าเอา
อยู่นี่นี่3ตัว4ตัวพิจารณาเอา
มื้อนี้แถมชุดสี่ตัวด้วย เนาะสามตัวก็ไปตัดเอา
นี่ ไอเดียนปลูก
เนาะ
เอากับพิจารณามึงเอาพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเพิ่นอยู่
อืม
เด่นเด่นนี่13กับ
18
18ติ
ฮะมักนี่ตัวไหนก่อน
เจ้ามักหนึ่ง
มัก18นะมักนะ
มัก18
มัก18
เพิ่นมักส่วนตัวเพิ่น 18
มักเนี่ยมักแต่มัน18แต่ว่าเพิ่นว่า13ก็มาไม่กลับมาหลายกันแต่ว่ามันแต่ละชุดสามตัวละ
อ่า
03 18 13เนาะ
แต่ว่า03นี่มาพิเศษกว่าหมู่เพราะว่าเลขขึ้น
คือมีโอกาสหลายกันนะ
คือเลข15น่ะเนาะมันก็ออกอีหลีดิ
อ่า
51
เออ51นั่นแหละ
51
จำได้อยู่ขอยจำได้อยู่
โอ้งอน
เห็น 8เดียว8นี่มาแต่เดียว8เดียวได้ไงเห็นปะ
เออ
อ่า
ไม่รู้มาให้8เห็นไหม8ให้มันออกให้มัน8 7มา
อืม
7 8มันห้าความไม่เห็น8เดียวมันออก82เนาะ
อืม อันชุดสามนี่เห็นมือเศร้านี่เลย
เห็นเศร้าที่เขาเขียนอยู่หลังบ้าน
โอ้กำลังคิดคำนวณเลข
เจ้า โอ
นี่เห็นนะ
้
งวกไปเห็นเมืองเกื้องเลยบาทนี่
03
ปาดโทษเสีย
03อันนี้เลขเห็นเลยพี่น้องเลขเห็นเห็นยามใดออกยามนั้น
อ่า
ใครถือรถเนี่ย
โอ
แต่ก้ระแตกเพิ่นว่าสำหรับตัว03นี่นะ
อ่า ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเด่นให้คือ1 13กับ18
18เพราะว่าเป็นเลขวิ่งอาตมาด้วยกัน
อืม
เนาะ เพราะว่าสูตรเพิ่นก็คือจังซี่แหละพี่น้อง
เอาพี่น้องเห็นบ่ ทางปุ่นก่อนพี่น้อง
เห็นไหม
ค่ะ
03 03มะขามนะสีเขียวนะ
นี่ บ่เห็นหลายเพิ่นว่าอ้าวระบายมันนำเนี่ยมันสิบ่มีหมู่
อืม อืม
มื้อนี้ปากกาแดงข่อยเสียพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ข่อยเขียนไปข่อยก็วางไปจักไปวางไว้ไสเนี่ย
เออ อ่า
อืม อ่ะ
อืม
มาตามตัวตัดเอามาตามตัวตัดเอา
นะคะ อ่า
อ่าสามตัวก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเลยพี่น้องเด้อกับมี852 258นั่นแหละ
เออว่าง่ายๆกับ582285
อ่า อืม
วนอยู่ในนี้
อืม เนาะ
นะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาหวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิพิจารณาเบิ่ง
เห็นบ่พี่น้อง
ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาว
อ่า
วันศุกร์ศุกร์ที่ผ่านมา แตกตรงๆเลยเด้อนี่
วันศุกร์เนาะโอ้ยแตกคือวันศุกร์
อ่า ศุกร์ที่ผ่านมาเลขคู่ไม่เสียละ
มันอาจหรืออาจจะมานำกันคือเพิ่นว่า1 1กับ8
เลขวิ่ง อ่า ศุกร์ที่ผ่านมาน่ะ
1กับ8จะมาด้วยกันไหม
วิ่ง 2กับ8มาด้วยกัน 8 2
18 มา18
โอ้
อันนี้เพิ่น คัดสรรให้แล้วพี่น้อง
อืม
นะผู้ใดที่ติดตามอยู่
ถ้ามีเงินหน่อยสิมีหน่อยที่3ตัว
ฮะ
ถ้ามีหน่อยที่3ตัวมีหน่อยนั่น
ถ้างบน้อยมีตัวไหนบ้าง
อ๋อสามตัว
แล้วที่มันเห็นแล้ว18 13 03น่ะ
18 13 03
โอ
ให้มีเงินหน่อยไหม
้
ถ้างบน้อย
จะได้ไหมล่ะ
เอาใครที่รองบน้อยมีแค่3ชุด3หางเลยพี่น้องเด้อ ขั้นบืนบ่หอดหาตัว6ตัวก็ได้ เออ
13 18 03บ่
เพราะว่า โคตรล่อโอ้ยล่อ
ได้มาดิ
อันนั้นวินาทีสุดท้าย
มันกับพิจารณาเมืองเอาพี่น้อง
คนล่อเล่าสายด่วน
มีเข้ามีหลุดแอดมินเจี๊ยบกับบอกแล้วย้ำแล้วนะแต่ว่าถ้าแตกก็ยังตัววิ่งของเพิ่นนี่บางที่มันก็มานำกันเลย
ครับผม
กับมันกับ ถือว่าแม่นเนาะแต่ว่าหลุดก็หลุดแต่ว่าหลุดหน่อย
อ่า ก็ให้เป็นแนวทางพี่น้องเอ้ยเนาะก็พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะช่องก็อยากให้ถือคือกัน
อยากให้มีโชคมีหมานำกันนั่นแหละเนาะ
เขาข้ามมาทู่สิ
เพราะเลย
ช่องก็อยากให้ถูกเพิ่นก็อยากให้ถือคือกัน
อยากให้ ครับผม
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเด็ดๆนี่มันมา803เป็นเลขขึ้นของเพิ่นนี่
คือ
เป็นเลขขึ้น
เลขขึ้นเลขที่เพิ่นเห็นอยู่ภูมิเฮียนนี่แหละ
ค่ะ
ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกัน เนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนด้วยพี่น้องเด้อถ้าใครงบน้อย 1318 แล้วก็ 03 เนาะ
13
ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
เด้อ
มาทำตัวตัดเอา
โอ้สามตัวกับนี่เลยเนาะ582นี่เนาะ
ก็อย่าลืม เพราะว่าเพิ่นให้ เพิ่มเติมซื่อๆดอกพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
เนี่ยเราไปฟุกเนาะ
บางงวดเพิ่นก็บ่ให้สามตัวก็บ่มีหาเที่ย
ชุด นี่ชุดสี่ตัวนี่ เป็นแนวทาง เอาแคปภาพไว้ เห็นว่าพี่น้องเอาแคปภาพ
เอาจังซั่นละพี่น้องเนาะเอาอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ ก่อนจบคลิป
จอนจบคลิปครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องเด้อพี่น้องเด้
ค่ะ ค่ะ
อ เนาะ ทีมงานมหาเฮงทุกช่องทางพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอบคุณ
ขอบพระคุณ FC ที่ติดตามทุกๆท่าน
ครับผม
ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน บ่ว่าถือพี่เพื่อนก็ให้กำลังใจตลอด
ครับผม
นะคะทั้งของตอนของฝากขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอให้มีสุขมีหมานำกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ